สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวนะครับในการเปรียบเทียบกับตัวนะครับ ตัวนี้คือ Realme GT Neo 3T แล้วก็ Realme GT Neo 3 นะครับผมในการเปรียบเทียบเพื่อนๆนะครับผมหลายคนอยากได้ตัวนี้โปรโมชั่นตอนนี้ของ Realme Thailand นะครับก็ไปติดตามที่ Shopee Realme Thailand Official นะครับแล้วก็แฟนเพจของ Realme Thailand นะครับผมในการอัปเดตราคาตอนนี้อาจจะลดลงไปเยอะนะครับเพราะว่าพีใช้ตัวนี้มาเกือบ 1 ปีแล้วครับรู้สึกว่าคุณภาพในการดีไซน์หน้าจอเล่นเกมคือดีจริง อันนี้ไม่อวยนะครับพูดตรงเลยว่าพีใช้งานจริงๆ กับ 2 ตัวนี้บอกเลยว่ามันคุ้มมาก ราคาตอนนี้บางรุ่นนะครับ 10,000 10,000 นิดๆ บางทีครับกดโค้ดไปได้ราคาไม่เกินหมื่นถือว่าโคตรคุ้มเลย บอกเลยว่าคุ้มมาก เพื่อนๆก็ลองไปซื้อนะครับผมวันที่ 6 เดือน 6 อาจมีโปรโมชั่นต่างๆ อันนี้นี่ผมรีวิวก่อนที่จะมาถึงวันที่ 6 เดือน 6 นะครับ ให้ดูว่าเป็นไงบ้างครับผม พี่จะพูดถึงเรื่องเกมก่อนกับเจ้าตัวนี้นะครับผม Realme GT Neo 3T แล้วก็ Realme GT Neo 3 ราคาตัวนี้ก็ประมาณหมื่นนิดราคาตัวนี้ก็บวกลบกันครับก็ประมาณ 3-4,000 นะครับที่มันห่างกันตัวนี้เป็นตัวแพง ตัวนี้คือราคาที่ลดลงประมาณ 3-4,000 นะครับผมกับตัวนี้นะครับพี่จะขอพูดในเรื่องเล่นเกมก่อนว่าเล่นเกมมันแตกต่างกันไหมเรื่องเสียงเรื่องการใช้งานเรื่องการทัชนะครับพี่บอกเลยว่า 2 ตัวนี้ไม่ได้แตกต่างกันมากมายอะไรเลยครับในการใช้งานเล่นเกมนะครับพี่เล่นเกม ROV ปรับได้สูงสุดทั้งคู่พี่อัปเดตเป็น Android เวอร์ชัน13 ทั้งคู่นี้สามารถอัปเดตได้แล้วครับผมในปี 2023 อัปเดตเป็นเวอร์ชันนะครับผม Realme UI 4.0 นะครับอัปเดตได้ทั้งคู่แล้วนะกับตัวนี้นะครับในการใช้งานเรื่องแรมครับแรม8จิกเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันมากมายเลยในการใช้งานแรมครับสามารถบวกเพิ่มอีก8จิกรวมเป็นทั้งคู่นี้คือ16จิกเลยนะครับผมอันนี้ก็บวก8บวก8อันนี้ก็8บวก8บวกได้นะครับผม8ก็คือเอา8ของรอมมาบวกเพิ่มกับแรมจริงเป็น16จิกนะในการใช้งานนะครับนี่ให้ดูนี่ครับ นี่ครับบวกได้อีก8จิกนะถือว่าคุณภาพผมในการขยายแรมถือว่าโอเคมากเลยแหละกับในปีนี้คุณภาพของ body ครับทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันเล่นเกมนะครับผม ROV ปรับได้สูงสุด 60 เฟรมทุกอย่างครับเหมือนกันทุกประการนะครับในการเล่นไหลลื่นจริงบอกเลยว่าโคตรลื่น นี่ครับพีเล่นจริงนะครับผมกับ ROV ทั้ง 2 เครื่องนี้บอกเลยว่าคุณภาพคือดีจริง ปรับสูงสุดการทัชการกด skill นะครับผมในการใช้งานถือว่าโอเคมากสีสันหน้าจอลำโพงแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยครับผมในการเล่นเกม ROV นะครับ PUBG Mobile เหมือนกันครับในการเปิด gyroscope ที่พี่ใช้งาน 1 ปีมา รู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างกันครับในการเล่นมันลื่นไหลจริงๆ ปรับได้สูงสุดนะครับผมในการใช้งานคุณภาพก็ถือว่าไหลลื่นนะครับปรับได้ประมาณแบบพี่ก็ปรับแบบกลางๆนะครับผมเล่น gyroscope แบตคืออึดจริง จัดการความร้อนคือดีจริงครับแล้วก็fast charge คือมันเร็วจริง ผมว่า 2 นี้ชาร์จเกิน 60 วัตต์ก็ถือว่าคุ้มแล้วจริงๆ สเปคมันเกือบ 80-90 วัตต์ ถือว่าคุณภาพคือโอเคมากเลยกับตัว fast charge ตัวนี้นะครับ แล้วก็เกม Genshin Impact นะผมในการปรับสูงสุดปรับได้นะครับ แต่นะว่าปรับกลางๆครับ เพราะว่ามันเล่นได้นานเนาะถ้าปรับสูงสุดไม่ว่ารุ่นไหนครับ ราคา 4-5 หมื่นก็ร้อนแบตลดเร็ว แต่รุ่นนี้ครับ ปรับได้สูงสุดสบายๆครับ เล่นอย่างไหลลื่นครับ ถึงแม้มันเป็น CPU ว่าผมตัวนี้ CPU Snapdragon 870 คุณภาพถือว่ายังใช้งานได้ดีมากๆเลยคุณภาพดีจริง แบตอึดจริงกับตัวนี้บอกเลยว่า เฮ้ย มันโอเคมาก แล้วก็ตัวนี้ผม Dimensity 8100 กับ CPU ในการเล่นเกมถือว่าโอเคมากนะครับผม ตัวนี้ผม Apex Legends หรือว่าตัว ที่พี่เล่นเกมครับผมใน App Store ต่างๆ ถือว่าตัวนี้ครับคุ้มบอกเลยว่าคุ้มจริงใน Play Store สามารถโหลดได้เยอะครับ แล้วก็เกมนี้ที่พี่เล่นอีกครับก็คือเกม Free Fire Max ปรับได้สูงสุดสบายๆในการใช้งานนะครับนี่ก็เล่นมาเยอะครับผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นกับสมาร์ทโฟนตัวนี้คือคุ้มครับ เรื่องกล้อง ถ้าเรื่องกล้องครับกล้องหน้าเพียงว่า กล้องหน้าตัวที่มันแตกต่างกันใช่ไหมตัวนี้กล้องหน้าจะดีกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีแบบมากมายกันก่ายกองเท่าไหร่ครับในการใช้งานแต่กล้องคุณภาพนะครับ ถ้าพูดถึงกล้องหน้า กล้องหน้าที่ตัวนี้ครับมันจะดีกว่าที่พี่พูดนั่นแหละกล้องหน้ามันจะมีการ balance สีคือดีจริงครับแล้วก็ skin tone จะดีกว่าตัวนี้นะ แล้วก็กล้องหลังเหมือนกันครับ ตัวนี้จะดีกว่าตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็เข้าใจอยู่ครับมันเป็นแบบ อิงแบบ gaming เนาะให้ดูเห็นไหมกล้องหลังครับนี่อันนี้กล้องหน้าครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูกันกล้องหน้า สดๆตอนนี้นะครับ นี่ กล้องหน้าบอกเลยว่าคุณภาพของตัว 3 ธรรมดานะครับ 3 ธรรมดาคือรุ่นแพงนะครับ skin tone คือโคตรโคตรสวย นี่ให้ดูเลยว่ากล้องหน้าตัวนี้คือสวยจริง กล้องหลังก็เหมือนกันครับ ตัวนี้กินขาดแน่นอนครับ แต่บอกตรงมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมาย แต่ถ้าชอบนะ เอาความตรงที่ใช้งานให้ตัดสินใจในการเปรียบเทียบกล้องตัวนี้คือกินขาดครับ บอกเลยว่าเป็นกล้องที่สีสันสวยงามจริงๆเลนส์ ultra wide เหมือนกันทุกประการครับ กล้องหลังนี่ให้ดูกล้องหลังเลยในการเปิดนี่ครับ มีเลนส์วายต่างๆเหมือนกันนะครับผม UI ก็เหมือนกันทุกประการนะครับผมกับตัวนี้ กล้องหลังก็ถือว่าคุณภาพก็ตัวนี้กินขาดครับ ตัวนี้ก็ ในที่กินขาดก็คือมันไม่ได้กินขาดแบบเยอะๆนะครับ มันก็คือคุณภาพที่ดีกว่าตัวนี้ละกันครับในการใช้งานนะวิดีโอก็เหมือนกันครับ ตัวนี้จะดีกว่าเรื่องกล้องนะพี่ให้ตัว Realme GT Neo 3 นะครับผมในการ ใช้งานถือว่าคุณภาพดีกว่าตัว Neo 3T แล้วกันครับ เรียกว่า 3T กับ 3 แล้วกันเนาะจะได้ง่ายๆครับ แล้วก็เรื่องในการใช้งานพวกแอปต่างๆครับให้ราคาต่างๆ ทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับผมในการใช้งานพูดเลยว่ามันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับในการใช้งานกับทั้ง 2 ตัวนี้ตัว 3 กับ 3T ความรู้สึกมันไม่ได้แตกต่างกันเลยครับผมในการใช้แอปพลิเคชัน Facebook Twitter IG Line ต่างๆครับไม่ได้แตกต่างกันมากมายเลยในการใช้งานนะครับ แล้วก็แอปที่เราเปิดนะครับผมการฟังเพลงครับเสียงตัวนี้จะดีกว่าตัว 3T นิดนึงแล้วกันครับ นิดนึงคือนิดแบบ ไม่ได้เยอะนะครับนิดแบบนิดเดียวครับผมในการใช้งานเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลยว่าเสียงมันแตกต่างกันมากไหมเพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากว่าเฮ้ยอยากได้เสียงที่มันแบบมันจะแตกต่างกันมากไหมแบบนี้นะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ฟังก่อน นี่ เปิดให้ดูเลยครับว่าเสียงเป็นไงบ้างแต่จริงๆลำโพง2ตัวทั้งคู่นะครับ แต่คุณภาพเสียงพีมองว่าตัวนี้จะดีกว่า นะครับ เปิดให้ดูเลย นี่ครับ อันนี้เสียง
See the bullets fly, war cry, and there ain't gonna be a place to hide. I got something that's deep inside, like an instinct saying they gon' be a fight. I can feel the eye of a hurricane.
ลดเครื่องนี้นะครับ
In the rise from a lot of pain, I feel the energy rise, some change.
เอา ตรงนะ
Yeah, I'm in deep now, my ears ring, it's about to get loud. My heart.
เสียงตัวนี้จะเสียงที่มันมีแบบเสียงฟังแบบดนตรีฟังง่ายๆครับเสียงนี้จะออกเบสนิดๆเอาตรงนะแล้วแต่ความชอบครับแต่ตัวพีนะพีชอบตัวนี้มากกว่านะครับแต่เอาตรงมันไม่ได้แตกต่างกันนะครับผมเรื่องเสียงลำโพง2ตัวเหมือนกันแล้วก็เรื่องหน้าจอนะครับพีจะพูดถึงว่าหน้าจอมันสีสันมันเหมือนกันไหมเอาตรงครับสีสันทั้งคู่คุณภาพเหมือนกันทุกประการนะครับอาจจะใช้ที่บินแบบสเปคที่แตกต่างกันนิดหน่อยครับแต่เอาจริงนะครับสีสันในการใช้งานตัวหน้าจอแทบจะไม่แตกต่างครับเป็นหน้าจอ AMOLED ที่คุณภาพคือดีจริงสบายตานะครับแล้วก็สีสันในการสู้แสงคือดีจริงในการใช้งานอันนี้ผม confirm เลยว่าหน้าจอทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันครับในการใช้งานแล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอที่รองรับตัว HDR ทั้งคู่ครับผมในการเปิด YouTube ในการดู Netflix เป็น L1 ทุกประการเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมที่พีใช้งานมานะครับผมในเรื่องน้ำหนักตัวนี้ครับผมตัวนี้จะเบากว่านะครับผมรู้สึกนะครับแต่เอาตรงนะ เอาตรงครับผมเปรียบเทียบจริงๆอ่ะมันไม่ได้แตกต่างกันนะครับเอาตรงว่าน้ำหนักแล้วก็ body นะครับผมในการดีไซน์ในการใช้งานต่างๆมองว่าทั้ง2ตัวนี้คือเป็นการใช้วัสดุที่คุณภาพดีมากแน่นหนาจริงใช้มาประมาณ1ปีกว่าๆแล้วครับผมหรือว่าไม่เกิน1ปีนี่แหละพีใช้งานมารู้สึกว่าคุณภาพของการจับการสัมผัส feeling มันดีทั้งคู่ครับมันจะเป็นแบบโค้งมนดีไซน์เห็นไหมครับอันนี้ดีไซน์นะครับเห็นไหม บอกเลยว่าเป็นวัสดุที่ใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้มันจะดีไซน์ที่แบบพรีเมียมกว่าเพราะว่าราคามันแพงกว่าเนาะดังนั้นคุณภาพก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายเลยครับผมในการใช้งานกับเรื่องดีไซน์นะครับนี่แต่พีมองว่าตัวนี้มันสวยดี แต่ตัวนี้ก็เป็นแบบเท่ๆครับผมในการเล่นเกมถือว่าตอบสนองทั้งคู่ง่ายๆครับผมสรุปในการเปรียบเทียบเลยว่าเรื่องต่างมันเป็นไงบ้างนะครับเล่นเกมไม่ได้แตกต่างเรื่องกล้องตัวนี้ชนะนะครับเรื่องเสียงไม่ได้แตกต่างกันแต่ตรงนี้จะชนะนิดนึงแต่เอาจริงไม่ได้แตกต่างกันครับหน้าจอสีสันทั้งคู่คือสวยจริงนะครับผมในการใช้งานกับหน้าจอนี่ สดใสครับ สีสดใสทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันมากมายเลยกับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นคุณภาพที่ไม่ได้แตกต่างกันนะครับผมกับตัวนี้ Realme GT Neo 3T แล้วก็ Realme GT Neo 3 นะครับ ซึ่งนะครับผมเวอร์ชันก็ติดตามที่แฟนเพจของตัว Realme Thailand หรือว่าเน็ตไปดูใน Shopee นะครับผมราคาโปรโมชั่นอาจจะปรับลงนะครับ แต่คุณภาพที่พีใช้งานมาพีจะขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะครับผมกับราคาตอนนี้ที่มันลดลงมาจากเมื่อมันเปิดตัวนะครับ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่พีใช้แล้วพีประทับใจจริงๆ บอกเลยว่าตัวนี้ที่พีใช้งานมาไม่ได้อวยไม่อะไรครับ รู้สึกว่าในการใช้งานคือมันตอบสนองการทัชดี เพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์ว่ารุ่นนี้คือมันดีจริง มันทนจริงกับ 3T ก็ทนตัวนี้ก็ทนนะครับ แต่บอกว่ามันก็แล้วแต่คนครับ แต่พีมองว่าตัวนี้ทั้ง2ตัวนี้คือเป็นรุ่นที่แบบคุ้มมากนะตอนนี้ราคามันลง แล้วก็ในการทัชในการตอบสนองคือดีจริงสำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ